สวัสดีค่ะพี่น้องมาบอกกันแล้วค่ะเจนนี่โจโชแซ่บมาพี่น้องกินตำแตง กุ้งสะดุ้ง นะคะ ตำแตงกุ้งสะดุ้งเหรอพี่น้องข้าวปุ้นคือเก่าเหนียวมาก กินได้ตลอดชีพ เอาบนก็ลืมน้ำปลาป่ะพี่น้องวันนี้ มาเด้อจ้ะมาเด้อ แมงกีตอม อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง อีเกิ่งเดือนดาวผู้สาวตำเขาเนี่ย เคยได้ฟังบ่พี่น้องแต่สมัย นอนหน้าอีกแล้วล่ะ <laughs> นี่แต่สมัยเก่านอนหน้านะพี่น้อง กับอีพ่อ พักเดี๋ยวเบิ่งอีเกิ่งเบิ่งดวงจันทร์ อีพ่อก็ว่า สูฮู้บ่ว่าเทิงดวงจันทร์นั้นมีหยัง อันนี้ผู้ใดก็ได้ยินดอกเนาะเพิ่นก็บอกกันแต่สมัยใดละ มันว่ามันมีกระต่ายเด้ทั้งนั้น มีกระต่ายมีผู้เฒ่าตำเขามีกระต่ายมีสาวน้อยทั้งเทิงกันนะว่า มีแมงกุจี้ลกกา เฮาก็เหลียวเบิ่งมันก็เป็นจุดดำๆคือเฮาก็วาดกินพออีพอแล้วเว้าจินตนาการเฮาก็มาเลยเออมันคือกระต่ายอีหลีตัวล่ะ <laughs> คือมโนเข้าใจบ่พอเพิ่นเว้าปุ๊บเนี่ยเฮาก็เบิ่งมันคือมีรูปกระต่ายมันคือยังมีรูปผู้เฒ่าตำเขาคือยังมีพวกตั๊กแตนเป่าปี่อยู่ข้างเทิงอีหลี เว้าไปตาม เด็กน้อยเนาะผู้เฒ่าตัวหยังก็เชื่อหมด กะซั่นเพิ่นสิตัว กินไตปลาเฮาได้บ่เนาะคันเฮาบ่เชื่อ ไตปลาพุงปลาหม้องมันแซ่บๆ <laughs> ผู้เฒ่าตัวกินหมดน่ะ สมัยก่อนนอนหน้าโคกยังมีฮอยเกวียนเนาะพี่น้องเนาะ มีฮอยเกวียนแต่กี้เกวียนเพิ่นก็เอางัวลากเกวียนไป เที่ยวโรงเรียนก็ย่างตามฮอยเกวียนน่ะจ้ะไปไร่ไปนา เดี๋ยวนี้เกวียนบ่มีแล้ว เหลือแต่เกวียนที่ว่ามาเฮ็ดตกแต่งบ้านซื่อๆนะจ๊ะ มาตกแต่งพวกบ้านบ้านสวนบ้านเพื่อชีวิตจั่งซี้ ส่วนมากแต่กี้ทางเกวียนจะมีแต่ป่าเพ็กดอก ป่าเพ็กหลาย ยามเห็ดเพ็กออกบัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดเพ็กเห็ดเพ็กคล้ายๆเห็ดอ่า หูหนูขาวเอ้ยเห็ดกระด้างขาวแหมคล้ายๆเห็ดขอนขาวน่ะ มาแกงใส่หน่อไม้ แกงเห็ดเพ็ก คน คนสมัยก่อนเนาะ ตั้งแต่เพิ่นได้ไปเรียนต่อมอ ไปโรงเรียนมจั่งซี้ไปเรียนต่อมสามจั่งซี้ ต้องไปเรียนในอำเภอหรือว่าจังหวัดจั่งซี้ รถรับส่งโรงเรียนก็บ่มีเดะพี่น้อง เห็นเพิ่นไปดอกว่าเห็นพวกรุ่นพี่เพิ่นไป เพิ่นก็ขี่จักรยานไปถิ้มไว้ปากซอย แล้วก็ท่าไปโบกขึ้นรถที่จะไปอำเภอหรือว่าไปในตัวจังหวัด ต่ออีก บางทีก็ย่างเอา จักรยานบ่ว่างก็ย่างย่างย่างไปปาก อีกหมู่บ้านหนึ่งพู้นน่ะหมายถึงว่าทางใหญ่ย่างไปทางใหญ่นะทางหลวง สามโลสี่โล เผลอๆไกลไกลสามโลสี่โลอีก เพื่อที่จะไปขึ้นรถไปเรียนหนังสือ เขาเจ้าใจเอาเท่านี้แต่กี้ ผู้ใดได้เรียนมอถือว่าสุดยอดเด้อสมัยก่อน ใจเอาพร้อม ต้องตื่นแต่เช้าต้องต้องไปท่ารถบัส รถแล่นไปในอำเภอตัวเมืองอีก สมัยนี้มีมอเตอร์ไซค์มีรถส่วนตัวเขาก็ยังบ่อยากไปอยู่เรียนหนังสือ เขาขี้คร้าน <laughs> เด็กน้อยสมัยนี้จนอีพ่ออีแม่ว่าไปเรียนให้แหน่ลูกติ สมัยตะกี้ต้องเสียสละนะจ๊ะ พี่น้องหลายคนเนี่ยต้องเสียสละอีกคนหนึ่งเรียนหรือว่าสองคนเรียนอีกคนหนึ่งต้องบ่ได้เรียนเสีย ว่าอีพ่ออีแม่เพิ่นส่งบ่ไหว บ่ครอบครัวเจนี่เด้อมาพูดถึงว่าสมัยก่อน เพราะว่าไหนจะค่ารถค่าเรียนนำเนาะเพราะว่าตะกี้เพิ่นต้องเสียเองหมด ทุนการศึกษาก็บ่มี ต้องไปเรียนเองเก่งเอง บางครอบครัวก็ถ้าอ้ายเรียนเอื้อยเรียนน้องก็บ่เรียนบ่ให้เรียนคันน้องคันน้องจะเรียนเอื้อยกับอ้ายก็บ่บ่ได้เรียนจั่งซี้น่ะ สมัยนี้ มีบ่มีก็ให้ลูกเรียนอย่างเดียว ต้องเรียนมาเป็นเจ้าคนนายคน เรียนจบมาแล้วงานก็หายากบัดนี้อีพ่ออีแม่ข้อย สมัยนี้นะ สอบแข่งขันเข้าโรงเรียนดังๆใหญ่ๆเรียนมาแล้วงานก็ หายากถ้าบ่มีเส้นมีสาย จบออกมาแล้วก็ ถ้าบ่ดวงอีหลีก็บ่มีเส้นมีสายอีหลีก็เข้ายากเนาะจ้ะ บางคนเรียนสายนี้มาบ่ได้บ่ได้เฮ็ดงานตามที่สายที่เจ้าของเรียนมาเลย เพราะสายที่ของเรียนสู้เขาบ่ได้สู้เส้นเขาบ่ได้ คันบ่เรียนก็บ่ได้ เพราะงานทุกวันนี้เขาเอาวุฒิหมดเนาะจ้ะเนาะ <coughs> วุฒิการศึกษาขั้นต่ำมสาม <coughs> แข่งกันเรียน แต่ไม่มีงานรองรับจ้ะ <laughs> แข่งกันเรียนสู่ตายบ่มีงานรองรับ อืม วิชาจบแล้วมั้งเนี่ย ขอกินวอตุนก่อน พูดโพ่บงโม่อือพี่น้อง ขออนุญาตถ้าจบจ้า แปลงร่างเป็นสีชมพู <laughs> โอ้ยบ่ได้เฮ็ดโดนพี่น้อง ไปละ บ่เข้าดอกบ่แม่นละ วิทยายุทธเสื่อมพี่น้องไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกเมนทุกรับทุกไลค์ทุกซับสไครต์ครับคลิปนี้ไว้พอแค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า Love you all bye.